วันนี้นะจ๊ะ เราก็จะมาเล่นเกม Play Together นะ ถ้าสมมุติว่าเราตายคลิปนี้ก็จะจบนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า ไม่จบง่ายหรอกเพราะว่าเราเก่ง ดูเห็นไหมแค่ด่านแรกก็ผ่านแล้ว ง่ายจะตาย เห็นไหมเรายังไม่ตายเลย ถ้าเราตายคลิปนี้จบใช่ไหมล่ะ เราไม่จบหรอก เราจะไม่ยอม เราไม่ยอมตาย น้องเราก็เล่นนะ แต่น้องไม่ลงคลิปนิสัย ด่านต่อไปนะจ๊ะ โอ๊ย ตบหลังทำไม น้องตบหลังนะ ไม่มีอะไรหรอก เราก็จะเล่นด่านนี้ให้มันผ่านๆไปอ้าว อ๋อลืมไปมีโอกาสสองรอบถ้าครั้งต่อไปเราตายแล้วก็คลิปนี้ก็จะจบแล้วนะ ลืมไปมีโอกาสสองรอบนะ เราไม่ตาย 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 เราเก่ง เราเก่งเฮ้ยติด เอาใหม่นะ ชึบ ชึบ โอ้เช็คบ๊ายบายจบ